สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะไฮโซปอซื้อจากคนอื่นเรือต้นเหตุแตงโม นิดาพลัดตกเจ้าพระยาพบใบอนุญาตและประกันหมดอายุ ข้อมูลล่าสุดเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุใบอนุญาตและประกันหมดอายุไปตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเผยชื่อเจ้าของเดิมก่อนขายให้ไฮโซปอ คืบหน้าเกี่ยวกับเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุแตงโม นิดาพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาล่าสุดนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยเปิดเผยว่าการตรวจสอบเรือสปีดโบ๊ทชื่อโคบอน25โคบอน25 SC ดังกล่าว มีเลขทะเบียนเรือประเภทเรือเรือกลเดินทะเลเฉพาะเขตประเภทการใช้สำราญและกีฬาเรือเร็วโดยมีนายประวินวิทย์เป็นเจ้าของเดิมก่อนจะขายต่อให้ไฮโซปอราคาประมาณ 3.4 ล้านบาทสามารถบรรทุกคนโดยสารได้ 8 คนจดทะเบียนเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2564 ณ เมืองท่าพัทยาใบอนุญาตใช้เรือหมดอายุวันที่ 27 มกราคม 2565 ได้ทำประกันภัยไว้กับบมจ.คุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทยสิ้นสุดการคุ้มครอง 28 มกราคม 2565 โดยมีไฮโซปอเป็นคนขับเรือ เรือลำนี้ใช้เรือเพื่อบรรทุกคนโดยสารในวันและเวลาที่เกิดเหตุจึงถือได้ว่าเป็นเรือสำหรับโดยสาร หากไม่ได้ยื่นต่อทำประกันภัยเพื่อคุ้มครองก็จะไม่ได้รับอนุโลมตามประกาศกรมเจ้าท่าที่ 111/2564 ลงวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 จากข้อเท็จจริงดังกล่าวเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าได้รายงานให้รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยสรุปได้ว่าเรือลำนี้ใช้สำหรับโดยสารในขณะที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ